สิคะว่าสวนเรามีอะไรด้วย เรามีผีหนอนผีเสื้อนะคะ ดูสิคะ Look, can you see? There. นะคะ ค่ะ บอกได้เลยว่าสวนเราออร์แกนิกมากๆนะคะสวนปลอดสารนะคะดูสิคะ ลูกสาวมาช่วยด้วยค่ะ Mark for both sides. Can you see? And then um, into the house. The hook, got a small string, so you double it and it goes round like that. In the house. นี่นะคะคือของเล่นเด็กๆที่ไปให้โรงเรียนอนุบาลค่ะ for the nursery children.
What? Children fight over it? No, they must be slippery. สวัสดีงามแบบไทยๆนะคะ แล้วก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปค่ะวันนี้นะคะ คุณครูตื่นเต้นและดีใจมากนะคะ คุณครูได้รับ ได้รับเอ่อทิวลิปจากอัมสเตอร์ดัมนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ได้สั่งดอกไม้จากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาเปิดกันดูเลยนะคะเอ่อที่เปิดของคุณครูใช้อะไรเอ่ยปากกาค่ะ <laughs> เรามาเปิดดูกันเลยนะคะว่าเรามีอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดว่ามีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนมี อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็นเขาบอกมีอะไรเอ่ยเขาเขียนไว้ให้อยู่ เอาพาสปอร์ตนะคะ ถ้าต้นไม้มาจากต่างประเทศต้องมีพาสปอร์ตนะคะ ต้องมีหนังสือเดินทางของต้นไม้นะคะ เพราะเขาจะเช็คว่ามีอะไรที่จะมาทำลายต้นไม้ที่นี่หรือเปล่านะคะ คุณครูก็ได้ของแถมมาเป็น Daffodil กับ Narcissus Mix นะคะ ของฟรีนะคะ อันนี้ของฟรีค่ะ อันนี้ค่ะที่ครูตื่นเต้นมากๆ มันมีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ คุณครูสั่งมาสีขาวสีหลายสีเลยค่ะ ก็จะมาปลูกหน้าบ้านนะคะจะปลูกหน้าบ้านนะคะ ถ้าเอคุณครูดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูไปเอไป Keukenhof Garden นะคะที่เอที่ฮอลแลนด์มานะคะ แล้วคุณครูชอบมากเลยค่ะที่นี่เขาก็ปลูกกันนะคะ แต่เขาไม่ปลูกเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็แถวตามสวนสาธารณะก็จะมีสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ครูชอบมากคุณครูก็เลยบอกบ้านหลังเก่าคุณครูปลูกได้ไม่เยอะนะคะ คุณครูก็เลยมาปลูกบ้านหลังใหม่นะคะ บ้านหลังใหม่ก็มีที่ปลูกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปคุณครูนะคะ มีอันนี้ค่ะทุกคนคุณครูมี ผักไทยค่ะเตรียมพร้อมแล้วนะคะพอหน้า พอหน้าเอฤดูใบไม้ผลิมานะคะคุณครูก็จะไป ปลูกก็จะพอเริ่มเพาะเลยนะคะช่วงประมาณเดือนมาร์ชก็คือเดือนมีนาก็จะเพาะนะคะและก็บางบางบาง บางเมล็ดนะคะครูได้มาจาก คนไอ มีไอ คุณครูสั่งผ้าผ้าฝ้ายนะคะตัดชุดผ้าฝ้ายมาแล้ว ไอ ธิดาผ้าไหมก็เลยฝากไอเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มาให้คุณครูด้วยคุณครูดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณธิดาผ้าไหมมากๆนะคะยังไม่ได้ขอบคุณเป็นทางการก็เลยขอบคุณเลยนะคะ ได้ผ้าสวยๆนุ่มๆแล้วยังแถมเมล็ดพันธุ์มาให้อีกเพราะเพราะ ธิดาผ้าไหมชอบว่าคุณครูไอชอบปลูกผักก็เลยส่งมาให้และก็ส่งมาให้เผื่อเด็กนักเรียนด้วยเพราะคุณครูจะพาเด็กนักเรียนที่นี่ปลูกผักไทยด้วยนะคะเพราะเขาจะได้รู้ว่าผักอะไรมาจากโซนไหนของประเทศด้วยนะคะเขาจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะคะโอเคนะคะทุกคนเราไปปลูกกันเลยนะคะแต่ครูยังไม่ปลูกนี่พอเริ่มเพาะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะแต่คุณครูจะไปปลูก เมล็ดไอไปปลูกไอ ต้นทิวลิปแล้วนะก่อนนะคะทิวลิปจากอัมสเตอร์ดัมค่ะทิวลิปจากฮอลแลนด์นะคะจะ แล้ว ใช้ไอพยายามซื้อเอ local เท่าที่จำได้ค่ะเพราะคุณครูซื้อก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านมันก็ไม่ไกลกันมากคุณครูนั่งเรือข้ามไปคราวที่แล้วนะคะนั่งเรือข้ามไปข้ามทะเลไปตอนที่ไปฮอลแลนด์คราวที่แล้วก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย เราก็จะมาวางอย่างนี้ก่อนนะคะเพราะเราจะได้รู้ว่าเป็นสีอะไรบ้างที่เรา อันนี้จะเป็นแบบผสมนะคะ นะคะ แต่มันก็จะไม่เอ ไม่เยอะนะคะต้องซื้อเยอะเลยเพราะส่วนข้างหน้านี่เยอะมากเลยแต่ว่ามันจะก็มันก็จะแตกกอขึ้นมานะคะเวลามันโตแล้ว คุณครูจะขุดเข้าไปลึกๆจะได้ไม่ต้องขุดขึ้นมาอีกนะคะเพราะถ้าเราปลูกตื้นไปเราต้องได้ดึงขึ้นมาแล้วมาตากให้มันแห้งเหมือนเหมือนเราปลูกเอ ปลูกหอมนะคะ ถ้าเราถ้าเราปลูกตื้นๆไปเราต้องได้ดึงขึ้นมาเพราะเราต้องมาปลูกดอกไม้อย่างอื่นด้วย แล้วมาตามดูกันนะคะ แล้วขุดลึกอยู่นะคะเห็นไหมคะขุดลึกๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ ลึกขนาดนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ เพราะเราจะไม่ขุดขึ้นมาอีก เพราะพอหน้าเขาหมดแล้วเพราะฤดูไม้ผลิหมดแล้วเขาก็จะพอเราปลูก ดอกไม้หน้าร้อนนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องขุดขึ้นมาอีกนะคะ ก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะใส่ไปเลยแต่ระวังหน่อมันจะหักนะคะ Careful not to disturb หน่อมันนะ Carry on like that and then until you finish.
Say something.
There's a giant worm that just emerged from the ground.
ไส้เดือนนะคะ ถ้าเราถ้าเราขุดดินเขาจะขึ้นมาค่ะ Um, Blackbird does the same that blackbird will hop.
Mm.
ไอกานะคะ ก็จะโดดตุ้ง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 แล้วไส้เดือนก็จะขึ้นมานะคะ ลูกสาวจะมาช่วยปลูกนะคะ
Hello.
ไหนดูสิ
You and me.
Oh, that's good. You put your plant out there. That'll be good.
I don't want to squish the worm.
No, it's okay.
There you go.
Here we go. Make sure the shoes coming up the top. I mean, stand up.
Mm-hmm.
That's it. แล้วเราก็จะมารอดูกันนะคะว่าสวยขนาดไหน คุณครูก็ไม่รู้นะคะว่าจะสวยขนาด I don't know what it look like. อาจจะโปะออนไลน์
There's a giant worm that just emerged from the ground.
ไส้เดือนนะคะ ถ้าเราถ้าเราขุดดินเขาจะขึ้นมาค่ะ Um, Blackbird does the same that blackbird will hop.
Mm.
ไอกานะคะ ก็จะโดดตุ้ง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 แล้วไส้เดือนก็จะขึ้นมานะคะ ลูกสาวจะมาช่วยปลูกนะคะ See? Well done. That's good work. One more. รากต้องลงข้างล่างนะคะ Make sure the root in the bottom. That's it. Well done.
Oh.
That's okay. You can see already the shoes have to be the top. ให้เขาช่วยนะคะ ให้ลูกช่วยนะคะ เขาจะได้เรียนรู้การรักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ Let your child help you so they learn how to care for environment. วันนี้คุณครูก็จะมาทำของเล่นให้เด็กนักเรียนด้วยนะคะ จากวัสดุธรรมชาตินะคะ I also making this for the children in my school, my nursery, from natural material. So the balance, balancing walking. Usually by the um, like that. So I do double. So it'll be okay.
Okay, material that we need to use is a coconut shell. You empty it. What I do is uh, feed the bird with the inside when they all gone. Um, make a mark for both sides. Can you see? And then um, put into the house. The hoop, cut a small string, so double it and put through like that in the house. เราก็จะมีมะพร้าวนะคะกับเชือกป่านนะคะ เชือกที่ธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยนะคะ นี่สมัยโบราณของเรานะคะ คุณครูจำได้อยู่ คุณครูเคยไม่เคยเล่นอยู่นะคะ สมัยเด็กๆ คุณครูก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะ ใช้กับเด็กที่ที่อังกฤษนะคะ เพราะว่าเราโรงเรียนเรารณรงค์ไม่ใช้พลาสติกนะคะ เราจะพยายามไม่ใช้พลาสติกเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ถ้าพลาสติกมาเราก็จะทำรีไซเคิลทำเป็นของใช้อย่างเช่นที่ปลูกไอ้ดอกไม้ปลูกผักอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เด็กก็ใช้เดินเขาใช้เท้าเดินตรงนี้นะ Children put the foot there each and then walk like they balancing like they do um, you what you see in the toy where children do for outside activity, but they have plastic rather than coconut shell. Okay. Okay, I leave you with you with this the um, how I'm making this. ก็ไปก่อนนะคะ เพราะวันนี้ก็มาพาปลูกดอกทิวลิปนะคะ จากฮอลแลนด์นะคะ I show you how I'm get myself ready for springtime and all the seeds that I'm ready hope to be growing. So follow to see how I grow my Thai vegetable and English vegetable together in my garden. At the moment I need to order some more planter because I got nowhere to <laughs> plant my plant yet. But anyway, bye bye for now. Bye bye. สวัสดี
What? Children fight over it? No, they might be slippery though. The the little step, big step. Hold on. <laughs> About that door. That door control.